สี่สาม
เอาดีๆเอาดีๆ
พร้อมห้าสี่สามสอง
ไม่ใช่แล้ว
สี่สามสอง
เดินก้มหน้า
ห้าสี่ สี่สามสอง
พี่บ๊อบเปิดเพลงเศร้าทำไม มัน
ไปดิ สี่สามสอง ไปคอร์ด
มันจะขำวะ
สี่สามสอง
อี
สี่ ห้าสี่ สี่สาม
พอแล้ว
สี่
ขอบคุณนะพี่
สี่
คุณผู้ชมเนี่ยแหละครับตะกี้นี้ให้เห็นบรรยากาศก่อนนะครับ
สี่
คุณผู้ชมเนี่ยแหละครับเป็นโฮสเทลแบบคุกนะครับที่ตะกี้เป็นบรรยากาศจำลองให้ดูจริงๆนี่มาแล้วก็จะมี Happy Is ครับไป
record
คุณผู้ชมนั่นเป็นบรรยากาศช่วงทางเข้านะครับที่ดินอยากให้เห็นภาพว่าเนี่ยมันจำลองมาให้เหมือนไม่ได้จำลองมัน
record ห้า
คุณผู้ชมครับตะกี้นี้เป็นแค่การสร้างอารมณ์แล้วก็บรรยากาศให้เห็นภาพว่าเนี่ยนะครับเขาทำมาเหมือนคุกจริงๆแต่เข้ามาข้างในนี่เป็นที่พักที่ดีมากๆนะครับ นี่คือเป็นเตียงนอนก็จะมี2ชั้นมีหมอนเป็นลายเดียวกับเสื้อเลยนะครับแล้วข้างหลังนี้นะครับเขาไม่ได้ขังเราไว้นะคุณผู้ชมมันมีหน้าต่างเนี่ยเรามองออกไปเห็นวิวได้ด้วยแต่เขาหน้าต่างเขาก็ทำเหมือนเป็นอันนี้เลย ไม่ออกครับ ไม่ออก โทษทีมันแข็งไปอะตะกี้ ได้ไหมขออีกทีนึง
สี่
คุณผู้ชมนี่จริงๆเป็นห้องพักนะครับตะกี้ดินให้เห็นอารมณ์บรรยากาศว่านี่เขาทำมาเหมือนคุกจริงๆแต่จริงๆเป็นห้องพักที่ ดีมากๆแล้วก็สบายครับมีเตียง2เตียงนี่หมอนก็เป็นลายเดียวกับชุดเราเลยแอร์ก็มีแต่เขาทำเก่าๆนะครับแล้วเขาไม่ได้ขังเราไว้นี่มีหน้าต่างมีประตูด้วยเดี๋ยวลองเปิดหน้าต่างดูนะครับนี่โอ้เป็นลูกกรงเหมือนกันเลย
ห้าสี่
คุณผู้ชมตะกี้นี้เป็นบรรยากาศตอนที่ดินเดินเข้ามานะจริงๆมันเป็นที่พักนี่แหละแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเตียง2ชั้นนะครับลวดลายหมอนเนี่ยนะก็เป็นเห็นไหมชุดเดียวกันเลยเขาก็จะให้อารมณ์เหมือนว่าอยู่ในคุกกันนะแล้วด้านหลังครับนี่เป็นหน้าต่างหน้าต่างนี่ก็จะเป็นเหล็กด้วยเดี๋ยวลองเปิดดู โอ้ มองไปข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นอิสรภาพที่เราโหยหานะครับเดี๋ยวลองเปิดออกไปดูข้างนอกกันนะครับ นี่เปิดออกมาก็เป็นระเบียงนะครับ มองเห็น วิวนะครับในย่านอุดมสุขนี้แหละ